ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงนี้ ปาร์คฮังซอเผยชื่อ 3 ผู้เล่นทีเด็ดหน้าใหม่เสริมแกร่งเวียดนามลุยคัดบอลโลก AFF คัพอีกต่างหาก โดยงานนี้นะผมปาร์คฮังซอนะเผยชื่อ 3 ผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะเข้ามาเสริมแกร่งของเวียดนามลุยคัดบอลโลกและก็ AFF คัพนะฮะโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นส่งผลกระทบหลายด้านทั่วโลกรวมถึงวงการฟุตบอลต้องมีการประกาศพักเบรกและเลื่อนการแข่งขันออกไปสำหรับทีมชาติเวียดนามปาร์คฮังซอยังคงเดินหน้าวางแผนเตรียมทีมสำหรับ 2 ทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็ AFF ซูซูกิคัพที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้ ล่าสุดสื่อดังเวียดนามอย่างบองดานะครับผมรายงานมาว่าระหว่างการประชุมการวางแผนกลยุทธ์ของทีมเวียดนามนั้นมีการจับภาพได้ว่าปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ได้เขียนชื่อ 3 ผู้เล่นหน้าใหม่บนกระดานไวท์บอร์ดซึ่งอาจจะเป็นผู้เล่นทีเด็ดใหม่ของโค้ชปาร์คก็เป็นได้สำหรับลุยคัพบอลโลกกับ AFF คัพปลายปีนี้โดยทั้ง 3 รายชื่อนั้นประกอบไปด้วย ฮาวคักน็อก ดงวันฮาว และเหงียนไหฮุย โดยทั้งนี้โค้ชปาร์คได้กล่าวมาว่าผมและก็ผู้ช่วยได้ร่วมกันทำงานอย่างหนักทุกวันฟุตบอลเวียดนามมีกองกลางที่ดีและยอดเยี่ยมมากมายเราต้องการใช้ประโยชน์จากพวกเขาความแข็งแกร่งในตำแหน่งกองกลางจะช่วยให้ทีมนั้นเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้น เป็นว่างานนี้นะผมทางโค้ชปาร์คฮังซอนะฮะก็เตรียมจะเปลี่ยนแผนการเล่นระบบ 11 ตัวจริงของเวียดนามใหม่นะฮะต้องมารอดูกันว่าแผนที่เขาจะใช้นั้นจะเป็นตั้งรับและโต้กลับเร็วไหมหรือจะใช้แผนอื่นที่เป็นกลางเยอะหรือเปล่าหรือว่าจะใช้กลางน้อยหรือว่าจะใช้กลางเป็นตัวหลักในเกมนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับยังไงทีมชาติไทยของเรานะผมอย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าทางโค้ชปาร์คฮังซอนี้ทำงานมาตลอดเวลาเลยนะผมตั้งแต่เขากลับมาจากเกาหลีใต้นะฮะโอ้โหนะผมอันนี้น่ากลัวจริงเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกกางแผนใหม่เตะสนามกลางหวังจบฤดูกาลสิ้นปีพอดี โดยเจลีกร่วมประชุมเพื่อหาทางออกให้กลับมาแข่งขันเร็วสุดไม่เกินเดือนสิงหาคมนี้โดยมีแผนจะเตะสนามกลางนะฮะและให้จบฤดูกาลภายในสิ้นปีนี้แต่ทั้งหมดรอดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และคำสั่งจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นก่อน โดยความเคลื่อนไหวของเจลีกหลังจากล่าสุดได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่ามีการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันไปอีกครั้ง จะกลับมาแข่งขันวันที่ 30 พฤษภาคมแต่ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นยังไม่คลี่คลายหลายเมืองใหญ่ได้ประกาศสภาวะฉุกเฉินคอยควบคุมดูแลอย่างเข้มข้น ล่าสุดนะผมทางสื่อของกีฬาญี่ปุ่นนะรายงานมาว่ามีการประชุมของสโมสรกับทางเจลีกผ่านทางออนไลน์เพื่อหาทางออกแล้วให้เจลีกกลับมาแข่งขันเร็วที่สุดไม่เกินเดือนสิงหาคมนี้เพราะจะทำให้โปรแกรมฟุตบอลลีกจบภายในฤดูกาลปีนี้พอดีอีกทั้งป้องกันสโมสรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นโดยในที่ประชุมมีการเสนอถึงความเป็นไปได้ที่เจลีก1และเจลีก2จะเตะกันสนามกลางวันเดียวกันนั่นเอง โดยตามรายงานข่าวของนะฮะผมสื่อต่างประเทศนะฮะระบุว่ามีการเสนอในที่ประชุมว่าถ้าหากสถานการณ์คลี่คลายลงในภายในเดือนพฤษภาคมนี้กลางเดือนมิถุนายนเป็นไปได้ที่เจลีกจะจัดโปรแกรมแบบเตะสนามกลาง2คู่ในวันเดียวซึ่งทางเจลีกชี้แจงมาว่าเดือนมิถุนายนนั้นโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด61คู่เดือนกรกฎาคม53คู่และสิงหาคมมีอีก44คู่นะฮะ ถ้ามาตรการนี้นะผมเป็นไปได้นะฮะสามารถจัดสรรโปรแกรมให้จบสิ้นปีประมาณธันวาคมแต่เดือนสิงหาคมนั้นยังเตะไม่ได้อาจจะมีโปรแกรมข้ามปีไปถึงเดือนกุมภาพันธ์การเตะสนามกลางจะใช้ในลีกหลักๆนะฮะก่อนก็คือ J1 J2 และก็ J3 ส่วนลีกภูมิภาคคงยากที่จะแข่งขันเพราะด้วยสนามไม่เอื้ออำนวยในการจำกัดพื้นที่นั่นเอง ขณะที่ทางมิซูรุมูราอิประธานบริหารเจลีกยอมรับมาว่ามีแนวคิดแบบนี้จริงแต่อย่างไรแล้วต้องรับฟังรัฐบาลเป็นหลักนะฮะเพราะมันอาจจะเกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันในเรื่องของสนามที่บางทีอาจจะต้องเดินทางไกลมาเตะทำให้ไม่เกิดความยุติธรรมซึ่งเราคำนึงถึงเรื่องนี้รวมถึงมันเป็นเพียงแค่แนวคิดเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะผมที่ทางทุกอย่างนั้นมีความเป็นไปได้ต้องรอคำสั่งจากรัฐบาลญี่ปุ่นเท่านั้นเอาเป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันก่อนนะฮะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นนั้นจะทำเช่นไรนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ธนบูรณ์เกษารัตน์ยกธีราทรสุดยอดแข้งไทยในรอบ10ปี โดยเจ้าตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์ผมจากแข้งสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC เปิดใจผ่านอินสตาแกรมในรายการ The 20 Talk ของมาริโอ ยูรอฟสกี้โดยยกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายแชมป์เจลีก 2019 ของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นแข้งไทยที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปีกันเลยทีเดียว โดยเจ้าตั้มได้เผยว่าด้วยความสามารถด้วยจิตใจอะไรหลายอย่างครับของพี่อุ้มนั้นเป็นผู้นำแล้วก็มีความกล้าหาญมีความแข็งแกร่งด้านร่างกายและก็จิตใจคือเขาเป็นนักสู้อย่างแท้จริงเลยนะ โดยตลอดระยะเวลาช่วงหลังนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงานกับพี่อุ้มได้รู้สึกว่าเขาไม่ท้อนะฮะสู้จนถึงเป้าหมายแล้วก็อย่างที่เราเห็นเขาก็คว้าแชมป์เจลีกมาได้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะอยากจะบอกจริงๆนี่นะผมก็เป็นคำพูดของเจ้าตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์คนนี้นะฮะ ที่ยกให้เจ้าอุ้มนะผมเป็นอันดับที่1 number one ในรอบ10ปีของฟุตบอลไทยกันเลยทีเดียวครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มุ้ยธีรศิลป์กองหน้าผู้เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง แม้ว่าในช่วงหลังนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์นะผมถึงฟอร์มการเล่นของเขาเพราะต้องแบกความคาดหวังของแฟนบอลช้างศึกเอาไว้ด้วยจำนวนประตูที่เคยยิงให้กับทีมชาติไทยจากบทบาทสำคัญในฐานะศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ของทีมนั่นเอง และภาพเก่าในอดีตที่เคยสร้างความสุขให้กับกองเชียร์ชาวไทยนะฮะได้โห่ร้องลั่นสนามผ่านการยิงประตูลูกแล้วลูกเล่าจนสร้างสถิติจำนวนประตูไว้มากมายติดทำเนียบดาวยิงตลอดกาลทั้งในสารระบบทีมชาติไทยรวมถึงระดับอาเซียนนั่นเองแน่นอนว่าการยิงประตูของเขาอาจนำไปสู่ชัยชนะได้ก็จริงและนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของทีมในการลงสนามแต่ละครั้งนะฮะแต่ภายใต้เป้าหมายเดียวกันนั้นความคาดหวังในตัวของธีรศิลป์แดงดากลับดูแตกต่างออกไปจากผู้คนที่คาดหวังเอาไว้ โดยลบภาพประโยคคลาสสิกที่ดูแรงนะฮะแต่ถูกต้องที่สุดมาว่าการเป็นศูนย์หน้าต้องรู้จักเห็นแก่ตัวถ้ามีโอกาสยิงให้ยิงเลย เพราะในฐานะศูนย์หน้าการมีชื่อบนสกอร์บอร์ดเป็นสิ่งที่ใครก็ต้องการเพื่อเกียรติยศสถิติหรือว่าอนาคตในการค้าแข้งยกเว้นกับธีรศิลป์แดงดาผู้ซึ่งมองว่าชัยชนะของทีมนั้น สำคัญเกินกว่าที่จะมาจากการยิงประตูของเขาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ถามว่ากดดันไหมส่วนตัวแล้วผมไม่ได้กดดันอะไรมากมายนะเพราะเป้าหมายของเราก็คือชัยชนะธีรศิลป์แดงดากล่าวเอาไว้แล้วก็ขยายความต่อไปว่าผมไม่ได้สนใจนะว่าผมต้องยิงได้แล้วก็ทีมจะชนะผมคิดว่าใครก็ยิงได้ขอแค่ทีมชาติไทยชนะก็พอ โดยภาพจำที่ชัดเจนที่สุดนะฮะในความเป็นศูนย์หน้าที่มีคติประจำใจว่าทีมต้องมาก่อนของเขาเกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อนหน้านี้ในเกมสำคัญนัดที่ 5 อย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2018 ที่ทีมชาติไทยนะผมจะต้องเปิดรังเหย้าต้อนรับทีมชาติไต้หวัน โดยก่อนหน้านั้นธีรศิลป์แดงดายิงได้ถึง 2 ประตูที่บ้านของผู้มาเยือน จนปิดกล่องชัยไปแล้ว แล้วนำไปจ่าฝูงกลุ่ม F และนั่นทำให้การกลับมาดวลกับทีมชาติไต้หวันรอบที่ 2 ตัวเขาต้องโดนคู่แข่งประกบแจนะฮะเพราะถูกสั่งจับตายเป็นพิเศษ แต่ธีรศิลป์แดงดาก็ได้พูดถึงการเล่นในบ้านณวันที่ 12 พฤศจิกายนเอาไว้ว่าการโดนประกบติดไม่ใช่ปัญหาใหญ่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับแท็กติกด้วยซ้ำไป อาจจะไม่ใช่ผมที่มีโอกาสทำประตูได้อาจจะเป็นพวกกองกลางหรือแถว 2 เติมขึ้นมายิงก็ได้ที่จริงแล้วนะผมคำพูดแบบนี้ใครก็พูดได้โดยเฉพาะกับศูนย์หน้าส่วนใหญ่ที่มักแสดงอาการออกตรงข้ามนะฮะโดยการเน้นยิงประตูเองขณะที่ธีรศิลป์แดงดาเขาทำตามสัญญาที่ให้ไว้ผ่านผลงานในสนามและเกมรอบระดับเอเชียนะฮะซึ่งไม่เคยเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา เพราะเกมวันนั้นนะผมไต้หวันขึ้นนำไปก่อนแถมยังใช้เทคนิคที่กดดันธีรศิลป์แดงดาจนเขาทำอะไรมากไม่ได้ในช่วงแรกนะฮะกระทั่งเขาเริ่มเปลี่ยนจังหวะตัวเป็นตัวหลอกล่อปล่อยบอลจากลูกคอสผ่านตัวให้กับเกิกฤทธิ์ทวีการยิงชนคานสนั่นสั่นไหวเลยทีเดียว จากนั้นเกมพลิกนะครับผมทีมชาติไทยกลับมากดดันทีมเยือนได้และก็เป็นธีรศิลป์แดงดาที่โหม่งตีเสมอให้กับทีมได้นาทีที่ 40 ซึ่งต่อมาอีกหลายจังหวะเขาก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีและเลือกยิงเองในจังหวะที่มั่นใจมากที่สุดในแบบไม่สิ้นเปลืองนั่นเอง แล้วเมื่อหนึ่งโอกาสการทำประตูขึ้นมาถึงตัวเขาอีกครั้งนะฮะในช่วงปลายนาทีที่ 51 จากการเปิดเข้ามาของธีราทรบุญมาทันบริเวณหน้ากรอบเขตโทษแทนที่เขาใช้จังหวะนี้ลากบอลไปต่ออีกสักหน่อยแล้วก็หลอกล่อคู่แข่งเพื่อยิงประตูเองก็ได้ แต่เพื่อประตูขึ้นนำและเล่นง่ายกว่าในครึ่งหลังเขาได้มอบโอกาสที่ดีที่สุดนั้นให้กับปกเกล้าอนันต์ซึ่งวิ่งสอดขึ้นมาจนอยู่ในจุดที่ได้ดวลกับผู้รักษาประตูแบบ1-1 โดยปกเกล้าอนันต์นั้นก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังนะฮะเมื่อยิงเข้าไปอย่างหมดจดนั่นเอง หลังเสร็จสิ้นเสียงนกหวีดนะผมจบ 90 นาทีเต็มในเกมที่ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนี้ก็จบลงด้วย 3 แต้มของไทยด้วยสกอร์ 4-2 พร้อมคำชมเชยสำหรับธีรศิลป์แดงดาที่ยิงตีเสมอและก็แอสซิสต์ประตูขึ้นนำอีก 1 ประตูจนมีส่วนให้ทีมเอาชนะไปได้นะฮะ แต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเกมในวันนั้นเพราะธีรศิลป์แดงดายังช่วยสร้างโอกาสให้กับทีมได้มากมายทั้งในเกมเสมอกับอิรักไปแบบสุดมัน 2-2 จากการแอสซิสต์ประตูตีตื้นขึ้นให้กับทีมนะฮะด้วยการแทงบอลให้กับสราวุธมาสุข หลุดขึ้นไปเรียกจุดโทษเลยทีเดียวและช่วยหลอกล่อแนวรับคู่แข่งในแดนหน้าจนนำมาซึ่งประตูตีท้ายเกมนะฮะจากการต่อบอลอย่างไหลลื่นของแนวรุกซึ่งการทำแบบนี้เป็นการเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สร้างชื่อและฝึกปรือเรื่องการยิงประตูเพื่อช่วยกันในยามคับขันนั่นเอง ในปัจจุบันธีรศิลป์แดงดาวัย 31 ปีคนนี้ก็ยังคงถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในแดนหน้าของฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่เสมอโดยทักษะอันยอดเยี่ยมทั้งยิงทั้งจ่ายนะฮะรวมไปถึงประสบการณ์ในการค้าแข้งที่ผ่านมาณลีกดังของทวีปยุโรปและก็เอเชีย และสิ่งสำคัญที่แท้จริงสำหรับฟุตบอลก็คือการเล่นเพื่อทีมแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ควรต้องเห็นแก่ตัวที่สุดก็ตาม นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะธีรศิลป์แดงดาผู้นี้นั่นเองครับผมที่เขาได้มองภาพรวมนะฮะมากกว่าภาคส่วนตัวของเขาเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเจ้ามุ้ยนี้เขาเรียกว่าประสบการณ์สูงขนาดที่ว่าเขารู้ว่าจังหวะไหนที่เขาจะยิงได้และเขาจะให้เพื่อนยิงได้จังหวะไหนที่เขาดูแล้วจะหลอกล่อคู่ต่อสู้ได้และส่งบอลให้เพื่อนสามารถเปิดทำประตูได้นี่แหละฮะเขาเรียกว่ากองหน้าที่แท้จริงที่ทีมชาติไทยของเราต้องการเป็นอย่างมากณเวลานี้ และนี่ก็เป็นที่นันข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ